บอกลาการกระตุกและความล่าช้า LagoFast ตัวช่วยให้เล่นเกมได้ไหลลื่นได้มีประสิทธิภาพทำให้คุณไม่หงุดหงิดกับการเล่นเกมอีกต่อไป สามารถ boost เกมได้นะครับ เกมรองรับมีหลากหลายนะ และอีกทั้งยังมีตัวช่วยในการเปลี่ยนภาษานะครับ คลิก Translate สามารถคลิกและก็ทำการเลือกเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้เลยนะต้องทำการปรับไปเลยนี่ครับแอปปุ๊บเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นภายในเกมก็จะมีภาษาไทยขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถเข้าใจเกมได้มากขึ้น สามารถอินกับเกมได้นะครับ อย่าลืม LagoFast นะครับ สามารถใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่เพื่อรับส่วนลดได้ถึง 30% นะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมคือป๋าหลาดเป็ดแดง วันนี้จะมาแนะนำการสะสม innerway seasonaledge แล้วแลกเปลี่ยนเป็น innerway สีทองอันอื่นที่เราต้องการนะครับมาดูที่โหมดพัฒนานะครับ มาดูที่ในส่วนของศิลปะภายในหรือ innerway นั่นเอง ในโหมดนี้นะครับ เมนูด้านบนจะมีเมนูทั้งหมด 3 อันนะครับ ในเมนูสุดท้ายการแปลงศิลปะภายในนะครับ ในโหมดนี้จะเป็นการแปลง innerway แลกเปลี่ยนกันนะครับ สมมุติว่าผมมีดอกไม้นะ เป็น innerway สีทอง 2 จุดนะครับ ผมมี innerway โถน้ำสีทอง 3 จุดนะ ผมอยากจะแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมก็เลือกแบบนี้ได้เลยนะ เลือกมาครับ จะเห็นว่าตัวของใบข้างล่าง innerway จากดอกไม้ 46 ใบ จะแปลงเป็น innerway โถน้ำ 46 ใบนะครับ ในด้านขวา innerway โถน้ำ 83 ใบก็จะเป็นดอกไม้ 83 ใบนะครับ ในการแลกเปลี่ยนนี้จะแลกเปลี่ยนได้ฟรีนะครับ ที่เห็นด้านขวาล่างเลย ในฤดูกาลนี้นะครับ ฟรีได้ 8 ครั้งนะ คราวนี้ใน innerway นะครับ ก็จะแบ่งเป็นแบบต่างๆนะที่เป็นรูปหมวกนะครับ อย่าง innerway ม้าสีทองจะเห็นมีรูปหมวกนะครับ อันนี้คือ innerway สีทองที่เป็นทั่วไปนะครับ สามารถใช้ได้กับทุกสายวิชาเลย มาดูตัวของม้านะครับ ผมอยากจะเลือกเอาม้านะครับ แปลงเป็น innerway อื่นนะ สมมุติผมจะแปลงเป็นดาบไร้นามนะครับ ก็จะเห็นว่าในดาบไร้นามที่ไม่มีมันจะเป็นม้า0ใบนะ แต่ว่าม้าที่เห็นก็คือ 108 ใบจะแปลงเป็น innerway ดาบไร้นามได้ 72 ใบนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 3 ต่อ 2 นะ ในส่วนของ Seasonal Edge นะครับ ผมก็ได้สะสมมามี 30 ใบนะครับ ผมอยากจะแลกเปลี่ยนเป็น innerway อื่นนะครับ สมมุติผมอยากจะแปลงเป็นตัวของดาบไร้นามมาดูกัน ก็จะแปลงออกมาเป็น 30 ได้ 20 ใบนะครับ ในส่วนของ innerway Seasonal Edge เนี่ย เวลาเปิดกล่องพวกกล่องเคล็ดลับ มันจะชอบออกนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งในการแลกเปลี่ยนเป็น innerway อื่นง่ายๆ โดยการสะสม innerway ของ Seasonal Edge นั่นเองนะ คราวนี้ในส่วนของ innerway Seasonal Edge นะครับ คุณสามารถมาหาซื้อได้นะครับ ในเมืองไคเฟิงนะ จะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงที่มีจุดวาร์ปตรงนี้นะ คุณก็มาตรงนี้ ถ้าดูด้านหน้าจะเห็นว่ามีร้านขายข้าวอยู่นะครับ คุณก็เข้ามาข้างในนี้เลย เข้ามาข้างในตรงนี้จะมีตาแก่ขายอยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถมาซื้อได้นะ ราคาอยู่ที่ 5,000 หยกนะครับ เพื่อที่จะเปิด Seasonal Edge นั่นเอง ว่าแล้วก็มาลองสุ่มดูดีกว่าว่าจะได้ Seasonal Edge มาอีกไหมนะครับ เปิดเลย ผมก็เล่นสายฮิลนะครับ ผมก็ทำการเปิดถ้าดูในกล่องจะเห็นว่ามีโอกาสออกด้วยนะ โอ้ข่าวนี้เกลือนะครับ เปิดต่อเลย ไม่มี ไหนลองเปิดที่นี่ดูสิ คราวนี้ ลองเปิดดู ไม่มี ไม่เจอ ไม่ออกเลย ก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็ดีได้สายที่เล่น ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่มีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ